สวัสดีค่ะ วันนี้ครูศิลป์มี ศิลปะสร้างสรรค์มาฝากเด็กๆอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูศิลป์จะพาเด็กๆ พิมพ์ภาพนิ้วมือค่ะ ไหนเด็กๆลองยื่นมือน้อยๆของเด็กๆออกมาสิคะ ค่ะ นี่วันนี้เราจะใช้มือน้อยๆของเรานี่แหละค่ะ พิมพ์ภาพนิ้วมือกันนะคะ อุปกรณ์ของเราก็คือ สีนะคะที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ กระดาษค่ะ การพิมพ์ภาพนิ้วมือนะคะ เป็นศิลปะนะคะ เพื่อ พัฒนากล้ามเนื้อมือของเด็กๆนั่นเองนะคะ แล้วก็ พัฒนาประสาทสัมพันธ์ ตา แล้วก็มือ ให้เด็กๆได้เกิดความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการ สามารถผ่อนคลายอารมณ์เกิดความสนุกสนานขณะที่ทำกิจกรรมอีกด้วยนะคะ เรามาเริ่มกิจกรรมกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะทำงานนะคะ เด็กๆจะต้องคิดออกแบบไว้ก่อนว่าเด็กๆจะสร้างผลงานออกมาแบบไหนแล้วว่าครูศิลป์จะทำทุ่งหญ้าสีเขียวครูศิลป์ก็ใช้มือของครูศิลป์นี่แหละค่ะ แตะลงไปในสีนะคะ จุ่มลงไปในสีเลย แล้วครูศิลป์ก็นำมาแตะลงบนกระดาษ นี่ทุ่งหญ้าสีเขียวของครูศิลป์เริ่ม มีสีสันแล้วนะคะ นี่ทุ่งหญ้าของครูศิลป์ สวยไหมคะเด็กๆ เด็กๆจ๋าครูศิลป์แนะนำนะคะ ถ้าเด็กๆอยากจะเปลี่ยนสีนะคะครูศิลป์แนะนำให้เด็กๆมีผ้าที่ชุบน้ำเอาไว้เช็ดมือด้วยค่ะ แล้วครูศิลป์จะทำท้องฟ้านะคะทำก้อนเมฆ คุณศิลป์ก็ใช้นิ้วของคุณศิลป์แตะลงไปที่กระดาษนี่แต่งเติมก้อนเมฆ เด็กๆอยากจะใช้ สีไหนเด็กๆเลือกตามใจชอบเลยนะคะ แล้วคุณศิลป์จะทำดอกไม้แสนสวย เด็กๆจ๋าครูศิลป์เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ นี่เด็กๆทำหลายสีเลยก็ได้ ดอกไม้ก็จะได้มีสีสัน ทุ่งดอกไม้ก็จะได้สวยงามมีหลากหลายสี ครูศิลป์ก็จะทำลำต้นนะคะ ครูศิลป์ก็จะใช้นิ้วของครูศิลป์นี่แหละค่ะ ลากลงมาเลย ต่อไปเด็กครูศิลป์ก็จะทำใบให้ที่ดอกไม้ด้วยค่ะ ใบของที่ดอกไม้นะคะ เสร็จแล้ว ผลงานของครูศิลป์เสร็จแล้วค่ะ สวยไหมคะ งานศิลปะการพิมพ์ภาพจากนิ้วมือนะคะ ทั้งสนุกและกระตุ้นจินตนาการด้วยใช่ไหมคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆทำผลงานเสร็จแล้ว ให้เด็กๆถ่ายภาพผลงานส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มห้องของเรานะคะ ให้เพื่อนๆและคุณครูได้ชม ต่อไปครูศิลป์จะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมอะไรนั้น อย่าลืมรอติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ